รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัล ในแบบ Got It Easily ที่ Got IT Channel ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประโยชน์การทำ Digital marketing ที่คนสร้างแบรนด์ไม่ควรมองข้ามกันค่ะ การสร้างแบรนด์เป็นกิจกรรมการตลาดที่ธุรกิจใช้ไปเพื่อการสร้างภาพลักษณ์ สร้างการรับรู้และจดจำเพื่อให้ลูกค้าสามารถจดจำธุรกิจหรือสินค้าของคุณได้ ผลที่ได้จากการสร้างแบรนด์อีกอย่างหนึ่ง คือการทำให้บริษัทและผลิตภัณฑ์ มีความแตกต่างจากคู่แข่งในสายตาของลูกค้า แม้ว่าการสร้างแบรนด์จะยาก แต่การรักษาแบรนด์และภาพลักษณ์ของสินค้าและบริการ ให้เป็นที่จดจำต่อเนื่องยาวนานนั้น กลับยากยิ่งกว่า Digital marketing จึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือและกระบวนการสำคัญที่แบรนด์มองข้ามไม่ได้เป็นอันขาดนะคะ วันนี้เราจึงขอพูดถึงประโยชน์ของการทำ Digital marketing ที่คนสร้างแบรนด์ไม่ควรมองข้ามกันค่ะ ข้อแรกนะคะ Digital marketing ทำงานอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลค่ะ ในโลกที่ทุกอย่างยึดถือข้อมูลเป็นสำคัญ ข้อมูลจะไร้ค่าถ้าไม่มีการนำมาวิเคราะห์ และใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องค่ะ Digital marketing จะมีขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูล และนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ เพื่อออกแบบและวางแผนธุรกิจ รวมไปถึงวางแผนงบประมาณ หากจะพูดว่า Digital marketing เป็นการทำการตลาดของแบรนด์ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล น่าจะถูกต้องที่สุดค่ะ Digital marketing นะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากช่องทางหลากหลายช่องทาง อาทิ ช่องทางการซื้อขาย feedback จากลูกค้า การจัดทำโปรโมชั่น ข้อมูลทั้งหมดทั้งปวงนะคะ จะถูกนำมาวิเคราะห์ เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้ซื้อ รวมถึงความพึงพอใจ และรู้ว่าแรงจูงใจใดของลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าของคุณ โดยข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะนำมาจัดระบบเรียบเรียง จัดหมวดหมู่ โดยเปลี่ยนจาก Data ให้กลายเป็น Information ค่ะ เมื่อเราได้ Information หรือข้อมูลที่เอาไปใช้ได้แล้วนะคะ ก็นำตัว Information เหล่านี้มาใช้ประกอบการตัดสินใจ อย่างเช่น การออกแคมเปญการตลาดต่างๆ การจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมในแต่ละช่วง และอาจรวมไปถึงการคาดการณ์แนวโน้ม หรือเทรนด์ของตลาด คาดการณ์พฤติกรรมของลูกค้าในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ อย่างที่ 2 นะคะ Digital Marketing ตอบไลฟ์สไตล์การซื้อของผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนะคะ มีเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ และนับตั้งแต่มีโซเชียลมีเดีย คนไทยนิยมติดตามข้อมูลข่าว ซื้อสินค้าและบริการ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น ในปี 2563 ETDA หรือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ภาษาไทยจะย่อด้วยสพทอ นะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น Electronic Transaction Development Agency หรือ ETDA ค่ะ ETDA แจ้งผลสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตว่าในประเทศไทย มีการใช้อินเทอร์เน็ตสูงถึงวันละ 11 ชั่วโมง โดยในรุ่น Gen Z และ Gen Y นะคะ มีการใช้งานมากที่สุดค่ะ โดยกิจกรรมสุดยอดฮิตนะคะ บนออนไลน์ได้แก่ การใช้เวลาในการค้นหาข้อมูล คิดเป็น 82.2% และซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ คิดเป็น 67.3% เลยทีเดียวค่ะ คราวนี้นะคะมามองในมุมมองของผู้ขายผ่านอินเทอร์เน็ตกันบ้าง จากผลสำรวจของเอ็ดด้านะคะ เจ้าเดิม ผู้ตอบแบบสำรวจ นิยมขายสินค้าหรือบริการทางออนไลน์ผ่าน Facebook มากที่สุด โดยคิดเป็น 64.7%รองลงมาคือ Shopee นะคะ 47.5% Instagram 40.8% Line 40.8% เท่ากับ Instagram และตามมาด้วย Lazada ที่ 29.4%ค่ะ จากตัวเลขที่ยกมานี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าไลฟ์สไตล์การซื้อของผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มีจำนวนมากและหลากหลายช่องทาง Digital Marketing จึงเป็นการทำการตลาดรูปแบบใหม่ บนแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้านะคะ ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต โดยตัวเชื่อมก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมกับแพลตฟอร์มที่กล่าวมาแล้วได้อีกทีหนึ่ง อย่างที่ 3 Digital marketing เป็นการตลาดที่มากกว่าการยัดเยียดเพราะอยากขาย แต่เป็นการสร้าง engagement Digital marketing คือการทำ content marketing ค่ะ ซึ่งคอนเทนต์ที่ดีจะต้องมีคุณภาพ โดยมีสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ อย่างเช่น เนื้อหาต้องมีประโยชน์ น่าเชื่อถือ คอนเทนต์จะต้องประสานกันอย่างกลมกลืนระหว่างเนื้อหาและความสวยงาม เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาอ่าน และอย่าลืมนะคะว่าเนื้อหาต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมาย Digital marketing จึงเป็นเวทีในการนำเสนอข้อมูลที่มากกว่าแค่จะคิดที่จะขายเพียงอย่างเดียว Digital marketing เป็นการทำการขายแบ่งปันความรู้ เป็นการตลาดที่มีคุณภาพกว่าการทำการตลาดแบบดั้งเดิมค่ะ และแม้ว่าคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ มาครั้งแรกอาจจะยังไม่กดซื้อ แต่ก็สามารถเป็นการเพิ่ม engagement ให้กับธุรกิจของคุณได้ทางหนึ่ง engagement เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ใช้ในการเข้าหากลุ่มลูกค้า ด้วยการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี และยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้แก่กลุ่มลูกค้าอีกด้วยค่ะ การสร้าง engagement ของการทำ Digital marketing คือการสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างลูกค้าใหม่ของธุรกิจคุณ การสร้าง engagement ของการทำ Digital marketing คือการสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างลูกค้าใหม่และธุรกิจคุณ ให้เปลี่ยนจากลูกค้าหน้าใหม่ เป็นลูกค้าหน้าเดิม และกลายเป็นลูกค้าที่มี brand loyalty ในอนาคต ซึ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะสำคัญกว่ายอดขายเป็นอย่างมาก รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัล ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะคลิปนี้